สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมผมหนุ่มเกษตรนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจะมารีวิวน่องหมูของเขาของเฮาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นลูกหมูพันธุ์เหมยซานนะครับ นี่ กำลังวิ่งวิ่งเล่นเนี่ย ก็ อายุสองเดือนกับอีก อ่า สองเดือนกว่านั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็น พันธุ์เหมยซานที่มีลักษณะสีดำเข้มเลยนั่นเองนะครับนี่ นี่ก็เป็นลูกหมูที่ อ่าที่จริงถ้าถ้าเหมยซานเหมยซานที่ที่สีดำเข้มเนี่ยส่วนมากอ่า ชาวเขา ว่าชาวดอยมันก็จะชอบนะครับผมยิ่งถ้าเป็น หมูหมูปู้หรือว่าหมูเพศเพศผู้เนี่ย ก็ชาวชาวดอยก็จะจะชอบเหมือนกันครับผมก็จะมีราคาที่ จะแพงกว่าหมูเพศแม่นั่นเองนี่ก็เป็นหมูเพศผู้นะครับนี่ นี่ดูลักษณะก็เป็น ผิวสีดำดำเหลื่อมเลยนะครับนี่ อ่านี่แล้วก็หางก็จะโค้งมนนะครับนี่ก็ผมว่าสวยนะมันเป็น อ่าสวยเหมือนกันครับผมนี่ อืม ใบหูก็จะโปกหน้าเหมือนเดิมนะครับนี่ <laughs> ก็สวยครับผมตามตามสไตล์ของ อ่าหมูเหมยซานนะครับ เป็นหมูเพศผู้ ที่จริงอ่า มี หลายตัวนะครับที่ที่จะเอามารีวิวแต่อันนี้ผมได้ได้เอาออกเอาออกมาจากจากฝูงเพื่อมารีวิวนั่นเองนะครับผมนี่ น่าจะในฟาร์มของผมน่าจะมีหมูหมูเนี่ยรุ่นราวคราวเดียวกันอะ ประมาณ เจ็ดแปด ตัวเนี่ยแหละครับ แต่ก็จะเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู เป็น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 เขตเป็นเขตไปนั่นเองนะครับผมนี่นี่คือแผ่นหลังของ ลูกหมู เหมยซานนะครับนี่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมัน มันแผ่นหลังมันจะยาวนั่นเองนะผม น้ำหนักก็น่าจะประมาณ สามสิบโลนะเพราะว่าผมผมอุ้มผมอุ้มพอก็ประมาณสามสิบกิโลนั่นแหละครับเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัวใหญ่เหมือนกันนั่นเองผม หมูปู้นี่น่าจะใหญ่กว่าหมูแม่นะ ก็คืออาหารเบอร์หนึ่งนะครับผมผสมกับ อ่าผสมกับแกบหรือว่าล้ำเข้านะแล้วก็ ข้าวเม็ดข้าวสารด้วยเม็ดข้าวสาร แล้วก็อาหารว่างก็น่าจะเป็น ประเภทกล้วยครับผมคือคือกล้วยเลยนะครับ คือได้น้องหมูไปได้กินกล้วยด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ ก็ สวยงามครับผมว่า จะ ทำการขุนขุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยัง ยังตัวยังเล็กอยู่ยังยังไม่อยากจะขายเตือนเองครับผมโอเค ก็ตัวต่อมานะครับก็เป็นหมู อ่าเหมยซานลูกผสมเหมือนกันครับผมนี่จะมีลักษณะแบบ สามสีเลยนะครับจะมีแบบสีขาวสีดำแล้วก็สีส้มนะครับผม ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นปานนะครับเป็นปานเป็นเป้า เป็นสีดำ เลยนะครับผมนี่ขาทั้งด้าน ขาด้านขวาก็จะเป็นมีมีเป้าสีดำ ตัวนี้นะครับผมนี่ก็ สวยงามแต่อันนี้เป็นเพศแม่นะครับ เมื่อกี้เป็นเพศปู้ ตัวปู้นะอันนี้เป็นตัวแม่นี่หางก็จะโค้งม้วนแล้วจะมีสีดำ อยู่ ที่หางนี่ทางขวา แถบทางขวาก็มีเป้าสีดำ ก็มีสีสันไปอีกแบบหนึ่งนะผมว่ามันก็ สวยเหมือนกันนะผม แต่บางคนก็ ชอบ ชอบที่ว่าสีดำล้วนไปเลยนะผมแต่แต่แต่บางท่านที่ที่มาซื้อของเขาก็มันบ่จำเป็นที่ต้องเอาสีดำเอาสีแบบนี้ก็ได้เพราะว่า เป็นความชอบเป็น ก็อ่าเปิ้นห้องอย่างแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนก็บ่ซีเรียสเรื่องสีนะครับแต่บางคนก็ซีเรียสเรื่องสีอ่าเรามาดูแผ่นหลังของหมูตัวนี้กันครับผมก็ตั้งหน้าก็จะเป็นสีส้มหูตั้งซ้ายก็เป็นอ่าป่านสีดำนะครับผมแล้วก็ตั้งหลังก็จะมีป่านสีดำเหมือนกัน แต่ตั้งก้นก็เป็นสีส้มนั่นเองนะครับนี่ก็ ประมาณนี้ลักษณะของ หมู ของเขาในวันนี้นะครับ งามเลยนะผมว่าสวยสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันครับผมนี่ เออ เออแล้วก็ ใบหน้าของหมูตัวนี้ก็จะมีป่านสีดำติด ตั้งด้านซ้ายเหมือนกันเองครับนี่ อ่ะมาพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ต่อนะครับผมก็บางคนก็ แบบซีเรียสนะครับผมบางแล้วก็แต่แต่บางท่านแต่ชาวดอยบางท่านหรือว่าชาวเขาบางท่านที่เปิ้นจะเอาไปทำพิธีเนี่ยเปิ้นจะเอาหมูปู้ แล้วก็เป็นสีดำเท่านั้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมจบกันไปสำหรับ คลิปวิดีโอการรีวิวหมูของเขาผมครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนุ่มเกษตรเพื่อจะได้มาผ่านคลิปดีๆจากหนุ่มเกษตรนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มเกษตรก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ